ร้านนวดร้านอะไรพวกนี้มันเปิดมานะคะมันเป็นฐานทัพมันนะคะ มันซ่องสุมกำลังพลของมันนะคะมันไม่ได้เป็นของจริงนะ เนี่ยโครงการหมู่บ้านอะไรใหญ่ๆของพวกมันเนี่ยมันไม่ได้ขายจริงๆนะคะเนี่ยแล้วมันเนี่ยมันทำข้างทางไว้ทำไมไม่รู้เนี่ย ให้น้ำท่วมน้ำไหลเหรอไม่แน่ใจอ่ะ มันก็หาทำเนาะ เนี่ยแล้วมันมียางอีกแล้วค่ะมียาง ค่ะ ตรงที่มียางจะต้องเก็บให้หมดเลยนะมันเอายางไปใช้ในการก่อการร้ายนะคะ เนี่ยมันทำข้างทางไว้นะคะ เส้นที่จะไปอ่าวอุดมเนี่ยไม่รู้มันทำทำไมเหมือนกันแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เนี่ย แดงขาวเห็นไหมคะ ดูนะทางซ้ายเนี่ยนะคะเนี่ย แล้วก็มีเนี่ยปะยางอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมันน่าจะเอายางมากองหรือเปล่านะคะเพราะมันกองยางกันเป็นระยะระยะเนี่ยนะคะ ยางเนี่ยนะคะหลอกนะคะมันเป็นหลอกนะคะ เก็บยางไว้ก่อการร้ายนะคะ เนี่ยนะคะเป็นที่เก็บนะคะ สำหรับก่อการร้ายหมดเลยนะคะใหญ่นะคะมันเล่นใหญ่นะคะ เนี่ยอันนี้น้ำนะคะ น้ำใต้เขื่อนหรือว่าน้ำใต้อ่างเนี่ยมันเก็บไปข้างบนนะคะมันไม่ยอม ผันลงมาทำให้แห้งอย่างเห็นนะคะ สิริบูรพาธรรม สถานอะไรพวกสถานธรรมปฏิบัติธรรมอะไรพวกนี้เนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยแล้วมันก็กำลังสร้างนะคะทางขวานะคะเป็นฐานทัพ ที่แบบจะเก็บอุปกรณ์หรืออะไรใดๆนะคะ เนี่ยมันกำลังทำอะไรไม่รู้ทางซ้ายเนี่ยทางมาอ่าวอุดมนะคะ เพื่อใช้ในก่อการร้ายครั้งนี้แหละค่ะ ทางซ้ายมือนะคะ มันทำอะไรไม่รู้อะ ตลอดเส้นทางไปอ่าวอุดมเลยค่ะ จากระยองนะคะเข้ามาฉะเชิงเทราแล้วก็มาอ่าวอุดมนะคะ นี่มันทำอะไรไว้ไม่รู้เนี่ย เห็นปะ แม่งทำไว้อย่างกับแกรนด์แคนยอนอะ นี่นะคะมันทำ มันทำใหญ่โตเลยอะตรงเนี้ย น่าจะเพื่อสร้างสถานการณ์น้ำนะคะท่วมใหญ่ ในย่านนี้นะคะเนี่ยมันกำลังทำกันอยู่นะคะ เดานะ เพราะว่าสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ มีผลกับการก่อการร้ายครั้งนี้มากๆเนี่ยนะคะเนี่ยดูมันกอง สิริรุภาธรรมสถานนะคะ นี่นะคะเนี่ยสัญลักษณ์ข้างขวานี่ก็เป็นฐานทัพของมันค่ะ เนี่ยมันทำนะคะ ชัดเจนที่สุด ทางไปอ่าวอุดมนะคะ ค่ะมันโค่นต้นไม้ตัดนะคะแล้วก็ทำทางแบบอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นอ่างแอ่งลึกมากนะคะ เหนือหรือใต้เขื่อนก็ไม่รู้อะนะคะ โครงการ เนี่ยค่ะ ดูมันทำนะคะโครงการอ่างเก็บน้ำหนองกลางดงนะคะกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเนี่ยมันมาเล่นแร่แปรธาตุกันตรงนี้นะคะน้ำในอ่างเนี่ยแทบจะไม่มีนะคะแล้วก็มันมาทำทางอย่างนี้นะคะเตรียมจะปล่อยจากเขื่อนไหนหรืออะไรมาแล้วจะให้เนี่ยน้ำมันไหลแล้วก็พัดกิ่งไม้ต้นไม้สร้างสถานการณ์ว่าเป็นน้ำป่าไหลหลากค่ะ โอ้ยเลวมากมันเป็นการก่อการร้ายนะคะมันไม่ใช่แค่ทุจริตคอร์รัปชัน เนี่ยมันเข้ามาดำเนินการกันใหญ่มากมันเล่นใหญ่มากนะคะมันเป็นการก่อการร้ายข้ามชาติที่จะ ทำลายชาติเรานะคะมันจะยึดสมบัติชาติเรานะคะปล้นชาติเรานะคะ โดยมันไม่สนใจด้วยว่าคนไทยจะเป็นยังไงบ้านเมืองเราจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยรถบัสอะไรต่างๆนะคะเนี่ยตลอดเส้นทางนะคะ ไปอ่าวอุดมนะคะเนี่ย แล้วนี่นะคะเป็น ฐานทัพของมันนะคะโรงแรมซินี่อินแอนด์รีสอร์ทนะคะเป็นที่พักของทีมงานมันนะคะแล้วก็อ่างเก็บน้ำหนองกลางดงนะคะบ้านเขาพระนะคะ อีกฝั่งนึงมันก็ทำกันอยู่นะคะ ชัดเจนนะคะที่คุณเห็นนะว่าน้ำป่าไหลหลากแล้วมันมีอะไรลงไปอ่ะพวกมันตั้งใจทำทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยมันเตรียมกองเตรียมเศษเตรียมทุกอย่างนะคะเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อ ก่อการร้ายนะคะ พวกสีน้ำเงินตั้งๆอยู่เนี่ยนะคะเป็นพวกมันเป็นฐานทัพมันหมดเลยค่ะ เนี่ยทางด้านซ้ายนะมันก็ยังทำอยู่นะคะเนี่ย เนี่ยร้านอาหารนะคะเกาหลี บี บี คิว เนี่ยค่ะ เป็นฐานทัพมันค่ะเนี่ย ตรวจสภาพรถอะไรตรงนี้ค่ะเป็นฐานทัพมันทั้งนั้นค่ะ มันจัดตั้งตั้งฉากขึ้นมาค่ะ ที่ตั้ง นะคะถังน้ำเงินก็ใช่ค่ะ เนี่ยนะคะเนี่ยที่มันตั้งศาลเนี่ยใช่นะคะเนี่ยฐานทัพมันมาทำตั้งนานแล้วด้วยนะ นะคะซอยสีน้ำเงินนะคะเป็นที่แหล่งซ่องสุมกำลังคนของมันด้วยนะคะ ในอีกระดับหนึ่งนะคะ เนี่ยน้ำเงินเนี่ยน้ำเงินเนี่ยนะทั้งนั้นนะอุปกรณ์นะที่มันจะใช้ เนี่ยนะคะเนี่ยที่พัก เนี่ยนะคะพวกนี้นะคะ มัน มันแกล้งทำขึ้นมานะคะมันจัดฉากนะคะ มันเป็นของที่มันจะใช้ก่อการร้ายนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโรงรับซื้อของเก่าทั้งหลายเนี่ยค่ะ ต้องมาตรวจจับนะคะ หลายที่แล้วค่ะพึงมั่นใจนะคะ เพราะมันทำแบบนี้ตลอดเส้นทางเนี่ยมา จากระยองมาฉะเชิงเทราพนมสารคามเนี่ยค่ะแล้วก็มาเนี่ย นะคะอ่าวอุดมนะคะ เนี่ยนะคะเนี่ยมันทำซอยชุมชนสีน้ำเงินเข้าไปนะคะ เนี่ยคนขับ รถเขียวเนี่ย แม่งเหมือนคนซาอุเลยกูคุ้นๆลูกค้าซาอุกูก็ประมาณเนี้ยซาอุมันจะใช้สีเขียวแล้วมันเป็นสัญลักษณ์ต้นไม้ค่ะ มันเอาด้วยนะมันเอากองกำลังมันมามันเอาคนเชี่ยวชาญมันมาคนมันไม่เยอะ แต่เงินมันเยอะไง เนี่ยร้านอาหารป่าตามสั่งนะคะ รถพวกนี้นะคะเนี่ยเผลอๆมันจะเอาไปใช้ก่อการร้ายเนี่ยนะคะ เนี่ยยางยางรถนะคะทั้งหมด เนี่ยค่ะที่หลังคาเนี่ยรถรถที่มันเตรียมไว้นะคะมันจะมีหลังคาสีน้ำเงินอยู่นะคะแล้วก็ซอยกำลังคนของมันนะคะจะมีสีน้ำเงินอยู่นะคะ ปกติเนี่ยตามต่างจังหวัดนะคะมันจะไม่ได้มีซอยสีน้ำเงินอะไรแบบนั้นนะมันทำเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมานะคะ เพื่อให้มันรู้นะคะเป็นสัญลักษณ์กัน มันไม่ได้ได้ภาษากันมาทั้งหมดนะคะมันมากันใหม่ๆ มันวางแผนมาไว้แล้วนะคะ ไป ทำออกไป นาเกลือพัทยาหาดจอมเทียนนะคะ พัทยา เหนือกลางใต้นะคะมีความผิดปกติทั้งหมดนะคะ เป็นแหล่ง ที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็พักผ่อนของเหมือนเขาทำตัวเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวแต่ดูรู้ว่าไม่ใช่แล้วก็มันมีเขียนว่านาวีค่ะ คือมันเป็นทหารเรือทหารที่จะไปอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ มีตั้งหลายชาติเนี่ย ป้ายน้ำเงินเนี่ยค่ะแหล่งของพวกมันนะคะ เนี่ยรถพวกนี้นะคะเนี่ยมันขนรอบรอบขนอะไรกันก็ไม่รู้แหละ สีน้ำเงินน้ำเงินอะ รถพวกนี้นะคะเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยมันอาจจะใช้ เอาไปใช้ในการก่อการร้ายนะคะ เนี่ยนะคะต้องลองมาตรวจจับนะคะเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆซอยนะคะพวกมันแล้วมียางล้อรถนะคะอยู่เป็นสัญลักษณ์นะคะ เรียกอะไรแหล่งกบดานนะคะ มันเป็นต่างชาตินะคะ มีคนไทยแจมน้อยมาก เนี่ยพวกร้านหมูกระทะร้านอะไรพวกนี้นะคะมันเปิดมา เป็นของพวกมันหมดนะคะ ไอ้สีส้มเนี่ยตัวร้ายด้วย สีน้ำเงินเนี่ย มันเอาไว้ให้ ขบวนการก่อการร้ายมันนะคะ อะไรแบบนี้นะคะมันก็มาใช้ในกระบวนการก่อการร้ายเลยค่ะ มันมีหลายคันเลยนะ เนี่ยซอยน้ำเงินเนี่ยนะคะแหล่งกบดานทั้งนั้น เนี่ย แปะป้ายเนี่ยแบตเตอรี่อะไรน้ำมันใดๆนะ มันใช้ในการก่อการร้ายกันนะคะ เนี่ยซอยเนี่ยนะบอกเลยนะคะ มันมีรถ เอ่ออยู่นะคะเนี่ยมีสัญลักษณ์ยางเนี่ยนะคะ เนี่ยสัญลักษณ์ยางนะคะ เนี่ย มัน เป็นแหล่งซ่องสุมนะคะ ที่มันจะใช้ก่อการร้ายนะคะ เนี่ยพวกหลังคาน้ำเงินพวกเนี้ย เห็นปิดเงียบๆนะ มันแอบเก็บอะไรไว้นะคะ ต้องเนี่ยเนี่ยมันมีต้องมีอะไรแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะ มันจะจัดฉากมาต่างกันเนี่ยค่ะ มีการก่อสร้างกันไม่หยุดเลยนะ ปั๊มพวกนี้ก็ไม่รู้มีความหมายอะไรเลยนะ สร้างใหม่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เติมพลังงานอะรู้แล้วล่ะ แต่มันมีสัญลักษณ์ห้องน้ำนู่นนี่นั่นด้วย หลังคากับกำแพงที่กั้นๆนะคะ เป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ เนี่ยนี่นะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ว่ามันจะใช้นะคะในการก่อการร้ายในครั้งนี้นะคะ จุดที่ตั้งถังสีน้ำเงินนี้ก็ใช่ค่ะ คือบอกบอกว่าเป็นพวกมันนะคะ เนี่ยซอยพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ตู้เปล่า ตู้เปล่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เผลอๆมันแอบใส่ อุปกรณ์อะไรเปล่าก็ไม่รู้นะ ตรงนี้มันหาทำกันเนี่ย เนี่ยมันมีมันมีถังขยะประหลาดสีน้ำเงินตั้งอยู่ผิดปกตินะคะ ถนนใหม่ด้วยนะ ถนนตรงหมอนค่ะบ่อวินอะไรเนี่ยค่ะ ลานตะวันลุ่งเลยเนี่ย นี่นะคะ สถานที่นี้มันก็ยึดนะคะ เนี่ย มันสร้างขึ้นมาใหม่เป็นฐานทัพของพวกมันนะคะ ที่พักของคนของพวกมันเนี่ยมีถัง มีคนที่อยู่มีรถเต็มเลยนะคะ เนี่ยศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้านนะคะ เนี่ยตัวดีเลยตัวพ่อเลยนะคะ เนี่ยนะมันกำลังทำกันอยู่ เปิดมือให้มันเข้ามาเนี่ยรถหัวลากออกนะคะ มันจะลากอะไรไม่รู้เลยตรงนี้นะคะ โกดังนะ นี่มีปั๊มเติมให้เรียบร้อยนะ นี่เป็นหับโลจิสติกของมัน ก็ไม่รู้โลจิสติกของมันมันดึงอะไรมาไงเนี่ย มันจะเอาอาวุธสงครามมาก่อการร้ายพวกเราเนี่ย เนี่ยไอ้ ดี เอช วี เนี่ยแน่นอนนะคะ เนี่ย สีส้มทางซ้ายเนี่ยไม่รู้มันทำโกดังเอาไว้ใส่อะไรไง เนี่ยทำโครงการหมู่บ้านนะคะ วางยานะคะเนี่ยมีรถคนอะไรกันเต็มเลยนะคะ ไม่ใช่การพัฒนาที่แท้จริงนะแต่เป็นกระบวนการก่อการร้ายข้ามชาติค่ะ สีชมพูเนี่ยนะมาก่อนนะมันมาก่อน นี่แหละค่ะ สิ้นสุดเขตแหลมฉบังนะคะ มันต้องมีอะไรเนี่ยน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะคะ ปิดทางน้ำเนี่ยมันแน่นอนอยู่ละ มันขนอะไรกันไม่ ใหญ่โตเนี่ย เทศบาลนครแหลมฉบังนะคะ เนี่ยมันทำสิ่งก่อสร้างนะคะถมปูนนะคะ ปิดทางน้ำตรงนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งตันไปแล้วค่ะอีกฝั่งปิดตันไปแล้วนะคะ เทศบาล พระเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะคะ เนี่ยดูนะคะเนี่ย มัน สร้างสถานการณ์น้ำกันเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่อง ทุจริตคอร์รัปชันนะคะเป็นเรื่องของการ ก่อการร้ายข้ามชาตินะคะ การลดน้ำขนาดนี้เนี่ย เราต้องเราต้องช่วยกันนะ ในนี้โกดังเนี้ยมีอะไรนะคะรถน้ำเงินมันวิ่งค่ะ ติดธง ส้มนะคะ ส้ม อะไรวะ ส้มน้ำเงินอะไรเหลือง ของพวกมันนะคะ ถนนไม่ค่อยดีแต่มีโกดังใหญ่มากอะ แล้วมันจะมีอย่างเงี้ยโกดังลึกลับที่ ไม่มีชื่อบริษัทแต่ก็ตั้งอยู่ได้นะคะ ต้องสงสัยว่ามันจะแบบเก็บของที่จะใช้ในการก่อการร้ายนะคะ อุปกรณ์นะคะ ไอ้สีม่วงอ่อนเนี่ย เสื้อสีน้ำเงินเนี่ย บ้านหนองแขลงโบนะหมู่เนี่ยนะตรงนี้นะคะมีโกดังขนาดใหญ่นะคะ แปลกลึกลับอยู่นะคะ อันนี้ก็กำลังสร้างเพิ่มอยู่นะไอ้สีชมพูหลังๆเนี่ยแล้วก็มีรถใหญ่วิ่งเข้านะคะ ไอ้วางแผนเรื่องน้ำมาแน่ๆนะแต่เนี่ยโกดังอะไรนะคะ มันสร้างไว้ใหญ่โตมากสร้างใหม่นะคะแต่กำแพงเก่า แล้วก็มีสีสัญลักษณ์ของมันนะคะสีน้ำเงินกับสีส้มเนี่ยนะคะ รายการ ติดกล่องแดงเนี่ย บริษัทนี้นะคะ ผิดปกตินะคะ บางละมุงชลบุรีนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยมันสร้างมันทับ มันตั้งทำไมไม่รู้มันทำ ไม่น้ำท่วมเนี่ยหรอ สร้างสถานการณ์นะคะที่จะก่อการร้ายกันเนี่ยนะ มันเอาแน่นะมันทำทางแบบ มันทำทางปูพรมแบบทหารไปแล้วอะ แต่ในเมืองแล้วนะ ปูพรมแบบทหารในภาคกลางทั่วหมดอะ เนี่ยนะของน้ำเงินในถังเนี่ย ในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันจะมีที่กั้นอยู่มันจะต้องมีแอบเอาอะไรมาแน่เลย มีภาษาไต้หวันด้วยอะ มันเอาเขาด้วยนะไอ้หาไต้หวันเนี่ย มึงทราบนะมึงทำมานานแล้วนะฮะ ไอ้วัดจีนไอ้พุทธสถานอะไรแบบศาลเจ้าจีนอะที่แบบไอ้ไต้หวันมันทำ มันทำเพื่อก่อการร้ายนะคะ ไม่ทำที่ก่อการดีนะ คืออะไรวะ เขตก่อสร้าง เช่า รั้วน้ำเงินทั้งแถบเลยนะ ต้องวนไปดูรอบถึงจะรู้ ให้เห็นอาณาบริเวณเพราะมันผิดปกติอย่างเห็นได้ชัดมากๆค่ะ ท่านก็จะให้วนดูเนี่ย ลึกลับนะคะลึกลับ ซ่อนซ่อนของลับที่ไม่ดีแน่นอน เนี่ยนะนี่นี่มันเตรียมไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะ สีน้ำเงินเนี่ยนะ มันสร้างจำลอง มาทั้งนั้นแหละรีไซเคิลรีไซเคิลอะไรไม่มี เนี่ย มันเตรียมการก่อการร้ายกันนะคะ นี่ตั้ง สีน้ำเงินเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อีอีอีไต้หวัน มันขนอะไรมามันขนอาวุธมาปะเนี่ย อ๋อไต้หวันมันสั่งซื้ออาวุธสงครามมาจากอเมริกา นี่นะคะ ตู้ภาษาจีนนะคะ จีนจีน จีนดีๆเขาไม่มายุ่งอีอีจีนเทากับจีนไต้หวันเนี่ยนะคะ มันคือตัวกันมานานนะคะมีตู้ส้มตู้อะไรอีกนะ บริเวณนี้นะคะ เนี่ยยางนะคะ มันกำลังสะสมกันอยู่แล้วในนี้โกดังใหญ่มากนะคะหนึ่งสองใดๆนะคะน่าจะเป็นที่ที่ มันใช้นะคะเก็บ สิ่งที่ไม่ดีที่ ที่จะใช้นะคะในการทำ ก่อการร้ายใหญ่ในครั้งนี้นะคะ เนี่ยค่ะในอีกตัวส้มนี่ด้วยนะคะ ใหม่เลยนะ นี่ค่ะ หนองแขวะนะคะห้วยกงไดซอยสี่นะคะแต่คือมันสร้างขึ้นมาใหม่หมดอะเนี่ยทางขวามือเนี่ยนะคะก็คือ เป็นแหล่ง นะคะซ่องสุมกำลังพลก่อการร้ายตักข้ามชาติของมันนะคะเนี่ยทั้งนั้นเลยนะคะบ้านพักเนี่ยอุปโลกขึ้นมานะคะ เนี่ยที่ตั้งนะคะถังขยะสีน้ำเงินเนี่ยก็ใช่นะคะพวกเดียวกัน เนี่ยมีกล่องแดงมีน้ำเงินเนี่ยนะคะกำลังทำอะไรอยู่เพิ่มก็ไม่รู้ นะซอยพวกนี้นะคะที่ดึงขึ้นมาใหม่อ่ะพวกมันทั้งนั้นเลยค่ะ อี ตั้งถังขยะเนี่ยนะ มันเป็นพวกมันเว้ย ถังแก๊สผุด้วยโคตรน่ากลัวเลย ตัวตัวเปิดผ่ามาเนี่ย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  ถังขยะตั้งเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยทางซ้ายเนี่ยค่ะ เนี่ย ร้านม้า ร้านค้ามารวยนะคะ เมื่อกี้ก็จะเป็นพิกัดนี้นะ ไปทางสีวัดอัมพวันนะต้องไปบ้านเตี้ย นี่นะมันจะมีกองนะคะยางเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะคะ มีเนี่ยที่มันกำลังทำอยู่นะ หัวน้ำเงินรถเพียบเลยนะคะ มันจะเอามาจอดอุปโลกว่าเป็นอะไรก็ตามแต่รถรถเยอะมากนะคะ เนี่ยสัญลักษณ์ปะยางเนี่ยเป็น จุดหับนะคะในการเก็บ อุปกรณ์สำหรับใช้ก่อการร้ายนะคะ ทำโดย นี่ซอยเมื่อกี้นะคะองค์การบริหารส่วนตำบล ชลบุรีนี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ มันจะมีทั้ง เซเว่นแล้วก็บิ๊กซีนะพวกนี้ก็เป็นพวกมันหมดเลยนะทั้งเซเว่นทั้งบิ๊กซีนะคะ ช่วยสนับสนุนมันนะคะ ทางด้านอาหารการกินด้วยนะ ขึ้นไปบนอ่างเก็บน้ำมีเยอะมากนะคะเซเว่นกับอะไรเงี้ยพวกนี้หนองแขวะค่ะทางแยกหนองแขวะนะคะนครพระเจ้าพระยาสุร เอาตู้มาตั้งนะคะแล้วมีแอร์ด้วยอีกคือเกี่ยวกับอะไรที่กับซ่อมบำรุงแล้วก็เนี่ยเครื่องยนต์ยางยนต์นะ มันมาตั้งเต็มเลยนะคะ เนี่ยมันก็สร้างขึ้นมาใหม่ทางหลวงชนบทเนี่ย ชบสามศูนย์ศูนย์เก้านะคะ เนี่ย เนี่ยนะวน อ๋อมันวนออกมาอีกทางนึงวนกันได้นะวนถึงกันได้ นี่เป็นหับโลจิสติกนะคะ เขตปลอดอากรแหลมฉบังนะคะ แต่เหมือนมันทำมาบังหน้าด้วยนะ เพื่อมาลักลอบเนี่ย ขนของของพวกมันเนี่ยนะคะที่จะใช้ก่อการร้ายใดๆนะคะ นะ นะคะนี่ ยางนี้นะคะตรงปั๊มมันมันตั้งขึ้นมาค่ะ มันจะใช้ในการก่อการร้ายนะคะปั๊มนี้ก็ใช่ค่ะ